การหอบหืดรุนแรงยังไงครับ
อาการแรกก่อนนะครับ เป็นภูมิแพ้ก่อน อาการแรกครับเป็นภูมิแพ้ก่อนครับผม
อ่า
เป็น ตื่นเช้ามาเนี่ยน้ำมูกจะไหลจาม
ครับ อืม
น้ำมูกก็หยด ติ่งๆเลย
ครับ
หมดทิชชู่เป็นม้วนแล้วครับตอนเช้านะครับ
อ่าฮะ
กลางคืนก่อนนอน
ครับ
อากาศเย็นๆก็อาการเหมือนกันครับผม หลังจากนั้นประมาณ ปี 55เนี่ยครับ รู้สึกว่าจะเป็นหืดหอบ
อืม
หลังจากที่เรา ก่อนนอนเนี่ยนะครับ เวลาเปิดแอร์เนี่ย หายใจจะเสียงดัง
ครับ
วีดวีดด้วย แล้วก็ มันหายใจไม่ออกอะครับ
อืมอืม
ปี 55นะครับ
ครับ
ก็ในช่วงนั้นก็หาหมอตลอด
ก็หาหมอทานยา
ทานยาตลอด
อ่าฮะ
แล้วก็เมื่อประมาณ ปลายปี 55 น้ำหนักลดลงอีกครับ
ครับ อืมก็ดีเนี่ยฮะน้ำหนักลด
จาก 78 เหลือ
ครับ
68
โอ้เป็น10 กิโลเลยนะฮะ
10 กิโลครับผม
ออกกำลังกายเหรอฮะ
เปล่าครับ มือสั่น
มือสั่น
เหงื่อไหล
เหงื่อไหล
แล้วก็ใจสั่นด้วย เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์
เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์
ชนิดที่ไทรอยด์ทำงานหนัก
อ่าฮะ
ครับผม ครับ
ไฮไทรอยด์ทำงานมากไปเออ
ไฮเปอร์ไทรอยด์ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยมีคนแนะนำให้ทาน
ครับ
BIM สีเขียว
อ๋อ เดี๋ยวก่อนฮะอาจารย์ครับอาการที่ว่าหอบหืด ภูมิแพ้ไฮเปอร์ไทรอยด์สัมพันธ์กันหรือเปล่าครับ
ไม่สัมพันธ์กันหรอกค่ะ
คนละอาการเลย
คนละอาการค่ะค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องกันเลย นะครับ
ค่ะ
ไฮเปอร์ไทรอยด์เกิดได้ยังไงฮะ
ก็ มันอาจจะ มีการกระตุ้นนะคะกระตุ้น มันมีการหลั่งของ thyroid stimulating hormone เยอะเกินไปนะคะมันก็จะไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนให้มากขึ้น
อืม
ซึ่งไทรอยด์ฮอร์โมนนี้เราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นสิ่งที่ใช้เผาผลาญทำให้เกิดพลังงาน
แล้วอยู่ดีๆทำไมถึง
ก็อันเนี้ยที่ทำให้น้ำหนักลดลงอย่างฮวบฮาบนะคะคือสามารถกินได้เราจะหิวแล้วก็จะทานเยอะแต่ว่ามันโดนเผาผลาญไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นก็น้ำหนักก็จะลดลง
อ่าฮะเหมือนว่าเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
นะฮะ ค่ะ
มันมีสาเหตุไหมครับทำไมอยู่ดีๆฮอร์โมนตัวนี้ถึงหลั่งมาก
อันนี้เป็นหนึ่งสาเหตุเท่านั้นนะคะแต่สาเหตุอื่นก็อาจจะมีเช่นระบบภูมิคุ้มกัน
อ๋อ อ่าฮะ
มันไปที่ต่อมไทรอยด์แล้วก็ไปกระตุ้นให้สร้างก็ได้
อืมอืมฮึ
หรือถ้าเกิดต่อมไทรอยด์อักเสบ
ครับ
มันก็จะสร้างมากขึ้น
อืม
หรืออีกอันหนึ่งก็คือว่าก้อนต่อมไทรอยด์มันใหญ่ขึ้นอันนี้มันก็จะสร้างมากขึ้น
อืม คุณหมอบอกสาเหตุไหมครับ
ไทรอยด์นะครับ
นะฮะเรื่องของ hyper เพราะว่าภูมิแพ้กับหอบหืดนี่ผมว่าจิ๊บจิ๊บแล้วสำหรับอาจารย์พิเชษฐ์
ครับ ไทรอยด์นี่อาจารย์หมอที่ไปรักษาอยู่เนี่ยเขาบอกมันเกิดขึ้นเองครับผม
ครับ มันเกิดขึ้นเอง
ครับผมเกิดขึ้นเอง
ไม่ได้มีอุบัติเหตุไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้โดนอะไรเข้าไป
ไม่มีครับ ไม่มีครับผม
เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแล้ววิธีรักษาล่ะ
ครับ ก็อาจารย์หมอที่ไปรักษาโรงพยาบาลก็ให้ยาก่อนละหลังอาหารเช้า2 เม็ด
ครับ
กิน อย่างน้อยเนี่ยประมาณ2 ปี ถึงจะกลับขึ้นมาอ้วนเหมือนเดิม
คือให้ทานยาต่อเนื่องกัน2ปี
ครับผม
ในระหว่างนั้นเนี่ยอาการมือสั่นใจสั่นเหงื่อออกน้ำหนักตัวลดลงจะดีขึ้นไหมฮะ
ครับ อ่าดีขึ้นครับผมดีขึ้น
อันนี้คือวิธีการรักษาไหมครับอาจารย์หรือเป็น
ค่ะหมอก็จะให้ยาต้าน
อื
ไทรอยด์
ม อืมฮึ
นะคะไม่ให้มันไปจับกับ receptor อะไรของมันเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำงานไม่ได้
ครับครับ แล้วจะหายไหมครับ
นะ มันมีเกิดขึ้นมาได้นะคะเช่นเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์ขึ้นมาถึงขั้นเป็น toxic goiter เนี่ยนะคะเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะก็ยังหายได้
อ๋อ อ๋อมีโอกาสหายได้
อันนี้หายได้มันขึ้นอยู่กับว่าเรามันเกิดจากอะไรถ้ามันมีสิ่งมากระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดการอักเสบขึ้นมา
อืม ครับ
ถ้ามันหายจากการอักเสบมันก็หายได้
อืม
นะคะ
ซึ่งเป็นสามอย่างพร้อมๆกันของคุณโอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งภูมิแพ้น้ำมูกไหล
ครับ
มีหอบหืด
ครับผม
หอบหืดนี่รุนแรงแค่ไหน
ต้องมี
ยาพ่น
ยาพ่นแล้วก็เครื่องพ่นเป็นของตัวเองอะครับ
อ่าฮะต้องพกติดตัวตลอด
ใช่ครับผม
แล้วก็ยังมีมาไฮ
ไฮเปอร์ไทรอยด์
ไฮเปอร์ไทรอยด์อีก
คุณหมอยังแซวบอกว่าเอาให้คนอื่นบ้างเถอะ
เออนะเป็นแพ็กเกจมาเลยนะฮะ
ครับผม
อ่ะเสร็จแล้วมาเริ่มรู้จักกับ BIM ได้ยังไงฮะ
ตอนแรกเนี่ยผมศึกษาอยู่ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
คือก็ยังไม่ทานนะ แล้วก็มีคนมาแนะนำ ให้ทานตัวนี้นะอะไรเงี้ยมาคนขอร้องให้ทาน
อืมอืมอืม อืมอืมมาขอร้องให้ทานเลยนะ
คน คนที่เป็นห่วงเราอะนะ <laughs> ว่าโอ้น้ำหนักลดไปเยอะอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
BIM สีเขียวกับน้ำมังคุด
อ่าให้ลองทานสีเขียวกับน้ำ
ครับผม ครับ
ครับแล้ว
2 เดือนหลังจากนั้นไปตรวจไทรอยด์ที่โรงพยาบาลตรวจเลือดนะครับ
ครับ
ก็อาจารย์หมอที่ตรวจดูก็ตกใจว่าเอ๊ะไปกินอะไรมา ค่าเลือดมันเกือบเกือบหายแล้วอะ ไฮเปอร์ไทรอยด์
ค่าของเลือดที่เกี่ยวกับไอ้โรคไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ย
ใช่ ไฮเปอร์ ใช่ครับ
มันดีขึ้น
มันดีขึ้น
เกือบเป็นปกติ
ครับผม
อ่าฮะ
เกือบเป็นปกติแล้ว ครับ
แค่สองเดือน
2 เดือนครับผมครับ
ก็อาจจะดีจากยาที่คุณหมอให้ทาน
คงร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะซึ่งระดับที่เขาวัดก็วัดที3ที4นะคะ
เออ
ใช่ครับผม
เออแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเร็วไหมฮะคุณหมอตกใจใช่ไหมฮะ
คุณหมอตกใจว่าน้ำหนักก็ขึ้นมาเกือบเกือบเท่าเดิม
อืมอืม
ขึ้นมาอีก8 โล
ครับ
จากลดไป10 กว่าโลครับ
แล้วหอบหืดภูมิแพ้
หอบหืดเนี่ยไม่ได้พ่นยาเลย
ไม่ต้องพ่นยาเลยเหรอ
ครับผม
หลังจากที่รับประทาน BIM เข้าไป
2 เดือนไม่ได้พ่นเลยครับ
2 เดือนไม่ได้พ่นเลย
ปกติจะพ่น
อือฮะ
เพื่อขยายหลอดลมเวลาหลอดลมมันตีบ
อืม
แล้วก็มี หายใจไม่ออกครับผม
อือฮึอือฮึ
ก็ไม่ได้พ่น
ไม่ได้พ่นแล้วภูมิแพ้ล่ะ
ภูมิแพ้เนี่ยตอนนี้เนี่ย หลังจากกินไปถึงวันนี้นะครับ
ครับ
น้ำมูกตอนเช้าเนี่ยไม่ไหล
ทานสีอะไรครับ
สีเขียวครับผม
ทานสีเขียวนะฮะอ่าฮะ
แล้วก็ หายใจโล่งอะครับ
หายใจโล่งน้ำมูกไม่ไหล
ไม่ไหลตอนเช้าและก่อนนอนก็ไม่ไหล
อ่าฮะอาจารย์พิเชษครับรบกวนถามว่าทำไม BIM เข้าไปทำงานทีเดียวสามสี่อาการนี่มันฉมังเลยเหรอฮะ
เพราะว่าทั้ง3-4อาการเนี่ยเกิดจากต้นตอเดียวกัน
อ๋อ
ครับเกิดจากต้นตอเดียวกันเดี๋ยวผมขอทบทวนไอ้เรื่องของไทรอยด์ก่อนอาการไทรอยด์นะครับ
ไฮเปอร์ไทรอยด์
ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับไทรอยด์ฮอร์โมนนะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าเรามีมากเกินไปมันก็เร่งการเผาผลาญ อาหารที่เรากินเข้าไปเยอะมากทำให้เราก็
ครับ
active เกินน้ำหนักก็จะลด แต่ถ้า hypo ก็คือเผาผลาญน้อยมันก็จะเฉื่อยนะครับ
น้อย อืม
ทีนี้ร่างกายเนี่ยจะมีระบบควบคุมนะถ้าหากว่าไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยไปมันก็จะมีการกระตุ้น ของต่อมใต้สมอง
ครับ
ให้หลั่งสารที่เรียกว่า TSF TSH นะคือ Thyroid Stimulating Hormone ไอ้ตัวนี้มันจะกระตุ้นต่อมไทรอยด์ของเราให้หลั่งสารไท
อืม
ฮอร์โมน
ครับ
ให้มันมากขึ้นเพื่อให้ทำหน้าที่ควบคุมร่างกายของเราให้เผาผลาญร่างกายเผาผลาญอาหารได้ดีขึ้นถ้าหากว่ามันมีมากไป
ครับ อืม
อาการกระตุ้น ของต่อมใต้สมอง
ครับ
ให้หลั่งสาร THF หรือ Thyroid Stimulating Hormone เนี่ยมันก็น้อยลง
อืมฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ balance ในร่างกายของเรา
อ่าฮะ
ซึ่งสำคัญมากนะครับถ้าหากว่ามันไม่สมดุลหรือไม่มีอยู่ในภาวะ balance แล้ว
เสียศูนย์
เราก็จะเสียศูนย์นะครับโอเค นี่ต้นตอของการเสียศูนย์เนี่ยของการที่มีไทรอยด์ฮอร์โมนมากไปเนี่ย
ครับ
บอกว่าเกิดขึ้นเนื่องจากมีภาวะของ T helper 2 เม็ดเลือดขาวชนิด ที่ 2 T helper
สูง
เม็ดเลือดขาวตัวช่วย 2 มากเกินไป
อ๋อ
สูงเกินไปนะครับอันนี้หนึ่งแล้วนะฮะ
อือฮึ ครับ
TH2 ทีนี้ อาการแพ้ภูมิตัวเอง อาการแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย ก็ นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่า เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามี T helper 2 เยอะเกินไป นะจนทำให้เกิดการภูมิแพ้นะครับ
อืมฮึ ครับ
ยิ่งมีสูงมากอาการภูมิแพ้ก็เยอะมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็ตัวที่2แล้วนะครับ
ครับ
แล้วอาการที่3คืออะไรเนาะ
หอบหืด
หอบหืดแอชมานะครับก็เช่นกันนะก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยมี TH2 เยอะไป
อ่าฮะ
นะทีนี้สิ่งที่เราใช้แคปซูลสีเขียวใช่ไหมครับ
ครับ
นะเราจะดูนะครับ สีเขียวเรากินคุณกินกี่วันครับ กี่เม็ดครับ
ทานวันละกี่เม็ดฮะ
เช้า2 เม็ดกับก่อนนอนอีก2 เม็ดครับผม
โอเคคือ
เช้าสอง
4 เม็ดนะฮะคือ 4 เม็ดเอาเป็นว่า
นะฮะ
4 เม็ดเนี่ย ใน 15 วันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นี่คือการทดสอบของเราเลยนะฮะ4 เม็ดเช้า 2 ก่อนนอน 2 แล้วเราอยากรู้ว่ามันไปทำอะไรกับเม็ดเลือดขาวในร่างกายนะครับ
อืม อืม
จากภาวะ TH1 TH2 เราจะเห็นว่า TH1 มันเด่นกว่า TH2 แน่นอน ถูกไหมครับ
ครับ
เกิดภาวะ TH1 ซึ่งเด่นกว่าวัน TH2 จะถูกกด นะฮะถูกกดเพราะอาการทั้งหลายแหล่เริ่มแล้ว ถูกจัดการแล้ว
กลับมาสู่
ด้วยการเพิ่มขึ้นของ TH1 นั่นเอง
อ่าฮะ
คราวนี้เราดูต่อไปมาดูที่ปลายนะฮะที่ปลายกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่ามี T regulator เกิดขึ้น
ครับ
จะเห็นว่ามันก็เพิ่มขึ้นนะ
สูง
เพิ่มขึ้น2เท่านะครับแล้วก็ในเชิงภูมิคุ้มกันยาก็บอกว่า T regulator นี่แหละจะเป็นตัวไปกด TH2 ซึ่งมันสูง เริ่มทีเราจะสูงมากไปถึงจะเกิดการโรคแพ้ภูมิแพ้เนี่ยนะครับพอมันกดให้มันอยู่ในภาวะปกติ
อืม ครับ
อาการมันก็หายไป
อืม
นะครับข้อมูลที่ผมพูดไปอย่างเงี้ยเป็นข้อมูลที่ยอมรับในเชิงวิทยาศาสตร์โดยนักภูมิคุ้มกันวิทยา
อืม อืม
แล้วก็อยากจะบอกว่านี่คือข้อมูลล่าสุดนะฮะของภูมิคุ้มกันวิทยาในศตวรรษที่ 21 โดยเฉพาะยิ่งกรณีที่
ครับ
T-reg เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะฮะก็มีความสามารถในการกด TH2 ซึ่งเป็นต้นตอของอาการภูมิแพ้อากาศ
อืม
ได้ฉมังมากๆนะฮะแคปซูลของเรา2แคปซูลต่อวันนะ ภายในไม่กี่วันนะทุกคนแพ้อากาศ จิ๊บๆเนี่ย
เห็นผล
จะรู้เห็นผลนะครับ
ครับ
ถ้าหนักขึ้นก็ต้องใช้4 เม็ดครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็อธิบายง่ายๆครับก็เกิดขึ้นจากการที่ TH2
ครับ
ลดลงทีนี้เราใช้น้ำมังคุดด้วยใช่ไหม
กินไป หกซองเองครับผม
6 ซองนะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูน้ำมังคุด น้ำมังคุดของเราเนี่ย เราเห็นว่า มีการ ลดลงของ TH1 เล็กน้อย
ครับ
นะฮะสีส้มคือคนที่กินน้ำมังคุดเลือดของคนที่กินมังคุดนะครับสีฟ้ากินน้ำเปรียบเทียบ
อืม ครับ
เป็นตัวเปรียบเทียบเราจะพบว่า TH1 ลดลงเล็กน้อยแต่ TH2 สิลดลงชัดเจนไหมครับ
อืม
ชัดเจนนะฮะก็เกิดภาวะ TH1 เด่นกว่า TH2 ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะ TH2 ถูกกดละ นะถูกจัดการละถ้าคุณมีมากไปมันก็จะถูกดึงลงมานะครับแก้ไขเลย
อืม
ต่อมาครับ T regulator เห็นไหมฮะโอ้ขึ้นไปสวยงาม นะ ขึ้นไปมันก็จะไปกด TH2 ซึ่งเดิมทีมีเยอะนะให้เก่าลงมาอยู่ในสภาพนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการกินน้ำมังคุดวันละ300
ครับ
ml คือวันละ1 ซองเป็นเวลา15วัน
อืมวันละหนึ่งซอง ครับ
ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากและเป็นภาพที่ควรน่าต้อนรับสำหรับคนที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย
อ่า
นะไม่ว่าจะมี TH1 สูงไป
ครับ
TH2 สูงไปหรือ TH17 สูงไป จะเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ T regulator เนี่ยเป็นตัวที่ควบคุม
ควบคุม
ไม่ให้มันมากเกินไปในกรณีที่คนที่มีมากเกินไปจะดึงกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับด้วยเหตุนี้น้ำมังคุดตรงเนี้ยของ
อืม
BIM เนี่ยซึ่งจะไม่มีการใส่เปลือกนะซึ่งมีอันตรายนะครับเราจะไม่ใส่เปลือกก็จะเป็นน้ำมังคุดซึ่งสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่ให้มีมากเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เกิดการ
ครับ
balancing immunity ปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลซึ่งเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในศตวรรษนี้และศตวรรษหน้าครับ
อืม เอาล่ะซึ่งวันนี้ก็แข็งแรงดีแล้ว
ครับผม
น้ำหนักกลับมาใกล้เคียงที่ต้องการหรือยังฮะ
พอแล้วครับ
พอแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องสูงไปกว่านี้แล้วนะครับอ่ะ